รู้สึกเหมือนหัวมีลมโกรกเข้าไปเลยลองเอานิ้วไปล้วงดูพบว่าเป็นรูกระสุนที่แท้ก็ตอนเมื่อกี้เองพี่โบโดนมือปืนยิงเข้าหัวแต่พริบตาเดียวกลับฟื้นขึ้นมาในห้องเก็บศพ พี่โบหน้าตาตกใจกำลังจะลุกจากเตียงหมอในห้องเก็บศพเปิดประตูเข้ามา เห็นศพลุกขึ้นมาอย่างกระทันหันหมอกตกใจจนร้องโอ้โหแล้วก็สลบไปเลยพี่บอสยังงงๆอยู่ หยิบโทรศัพท์ของหมอขึ้นมาใช้ลายนิ้วมือของหมอปลดล็อกแล้วรีบโทรหาเมียบอกว่าปลอดภัยแล้วโทรศัพท์ก็ติดก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่รู้จักแม่เจ้าตัวเองเพิ่งตายภรรยาก็มีคนใหม่แล้วเหรอโบเกอร์เข้าใจทันทีการตายของตัวเองต้องเกี่ยวข้องกับคู่นี้แน่ๆ เขาตบหน้าหมอตื่น เตือนเขาอย่าไปบอกใคร แล้วก็รีบกลับบ้านไปเอาเรื่องสองคนนั้นพี่โบก็ล็อกเมียตัวเองเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็หาเจ้านักข่าวนั่นเจอแล้วก็ซัดมันยับเลยตอนนั้นเมียก็วิ่งออกมาเล่นงานพี่โบ คุณทำอะไรเนี่ย เจ็บนะ พี่โบโมโหมากหยิบของประดับบนชั้นวางเตรียมจะฟาดใส่หน้าหนุ่มน้อยให้ตายคาที่ พี่ชายหยุดการโจมตีลงอย่างกระทันหันที่แท้ภรรยาของเขาปกป้องหนุ่มน้อยถึงกับใช้มีดแทงพี่ชายเขาโหดร้ายจริงๆดูพี่ชายเขาเลือดไหลพลางๆออกไปหนุ่มน้อยกัดฟันแล้วก็แทงซ้ำอีกที จากนั้นทั้งสองคนก็เอาศพของพี่ชายโบไปทิ้งที่ป่าช้าแต่ที่ไม่คาดคิดก็คือพี่ชายโบกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเลยต้องวิ่งกลับไปถามหมอที่ห้องเก็บศพอีกครั้งหมอคิดว่าพี่ชายโบเป็นปาฏิหาริย์ ถ้าโพสต์ลงที่ทอกต้องดังแน่ๆพี่โปฟังแล้วก็ตกใจนี่นายจะให้ฉันตายหรือเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้เขาต้องถูกพวกนายทุนจับไปวิจัยแน่ๆพี่โปเลยขอให้หมอช่วยหน่อยหมอดูแล้วเห็นว่าเขาน่าสงสารก็เลยรับปากงานที่ต้องทำก็คือไปเอาเงินเก็บส่วนตัวของพี่โปมาพูดแล้วพี่โปก็ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นมือขวาของแก๊งมาเฟียท้องถิ่นหลายปีมานี้เก็บค่าคุ้มครองปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยสูงร่ำรวยมหาศาลซ่อนไว้ในที่ลับๆถึงที่แล้วพี่ใหญ่บอกกลัวความแตกเลยให้หมอเสี่ยวซิงไปเอาเงินแทนเสี่ยวซิงเพิ่งถึงหน้าประตูเตรียมจะเปิดประตูไม่คิดว่าประตูจะเปิดจากข้างในแล้วก็มีคนออกมาสองคนลากหนุ่มน้อยเข้าไปในห้องแล้วซัดมันยับพี่โปรออยู่นานไม่เห็นไอ้เสี่ยวลงมาเลยรู้สึกว่าไม่ถูกต้องเลยสวมหมวกแล้วก็วิ่งขึ้นไปพอยกขึ้นไปชั้นบนก็เจอไอ้สองคนนั้นที่กำลังจะหนีไปพี่โปก็เคยเป็นนักเลงมาก่อนนี่นาจัดการสองคนนั้นเสร็จเร็วมาก แต่เขาพบว่าเงินที่ซ่อนไว้ในผนังหายไปแล้วเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับสองคนนั้นแน่พี่โบคว้าโทรศัพท์ของทั้งสองคนแล้วขับรถหนีไปไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุทีวีก็เริ่มรายงานข่าวด้วยในขณะนั้นเองโทรศัพท์ที่พี่โบเก็บมาได้ก็ดังขึ้นเขาเห็นข่าวในทีวีว่าคนที่ตัวเองส่งไปตายหมดแล้ว เริ่มสงสัยว่าคนที่รับโทรศัพท์นั้นเป็นคนหรือผีพี่โบได้ยินเสียงก็จำได้ทันทีคนที่โทรมาเป็นมือขวาของแก๊งตัวเองพอรู้ว่าใครคิดจะทำร้ายตัวเองแล้วพี่โบก็ไปหาลูกน้องมือสังหารให้ไปฆ่ามือขวาคนนั้นแต่ไม่รู้ว่าลูกน้องถูกมือขวาซื้อตัวไปแล้วขณะที่พี่โบสร้างจานอยู่ลูกน้องชักปืนออกมา พี่บอสตายอีกแล้ว ลูกน้องขับรถเตรียมจะไปทิ้งศพ พี่บอสฟื้นขึ้นมาในท้ายรถ พี่บอสหยิบไส้กรอกใหญ่ในรถขึ้นมา แล้วก็ฟาดหัวลูกน้องอย่างไม่ยั้ง ลูกน้องหัวโหเพราะถูกฟาด แล้วรถก็เสียหลักพุ่งลงจากสะพาน พี่โบใช้ความสามารถที่ไม่ตายง่ายปีนออกมาได้ รีบโทรหาเสี่ยวซิงขอความช่วยเหลือ เสี่ยวซิงทำแผลให้พี่โบเสร็จแล้ว ก็เลยขอให้พี่โบแจ้งความ แต่พี่โบคิดแต่จะแก้แค้น ทั้งสองทะเลาะกันแล้วก็แยกย้ายกันไป พี่โบเพิ่งออกจากบ้านก็ถูกรถชนกระเด็นไปไกลหลายเมตร ข้าเห็นแล้วก็ไม่ห่วง ยังไงพี่โบก็ไม่ตายหรอก เขาก็รีบไปปลอบน้องสาวที่ชนคน บอกไม่ต้องแจ้งความก่อน แล้วก็ช่วยน้องสาวจัดการศพ คนขับรถหญิงรู้สึกเหมือนเจอผู้ช่วยชีวิต เพื่อตอบแทนบุญคุณมหาศาลของข้า เลยนัดเจอกันตอนเย็นเลย ข้าอุ้มพี่เป่ากลับไปที่ห้องพัก แล้วก็ต่อกระดูกและรักษาบาดแผลให้เขา ก่อนที่พี่เป่าจะตื่น ข้าก็รีบไปหาท่านพี่ตามนัด กินอย่างสบายใจ แต่ขณะที่เขากำลังเดทอยู่ พี่เป่าก็ตื่นขึ้นมา เขาได้ยินเสียงฝีเท้าด้านนอก ปรากฏว่าเป็นลูกน้องสองคนของพี่สามที่ตามมา เตรียมจะจัดการพี่โบอย่างเด็ดขาด พอถึงหน้าประตูทั้งสองคนก็รู้สึกกลัวนิดหน่อย ยิงมั่วๆแต่นี่ก็เป็นห้องเก็บศพนะ ยิงมั่วๆเลยตัดสินด้วยการออกหินกรรไกรกระดาษ ยิงมั่วๆหินกรรไกรกระดาษ หัวล้านแพ้แล้ว ก็เลยกล้าสู้เข้าไปหาบิ๊กเกอร์ ตอนนี้พี่โบแกล้งตายนอนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลอบเอามือไปคว้ามีดเล็กๆ มือปืนตาบอด มือปืนตาบอดเสียงอะไรสักอย่าง มือปืนอีกคนก็วิ่งเข้ามา มือปืนตาบอด พี่โบก็โจมตีจากด้านหลัง แต่เสียดายที่ขาเจ็บอยู่ ถูกโยนลงพื้น มือสังหารแทงมีดเข้าไปในแขนบิ๊กเกอร์ ดูเหมือนบิ๊กเกอร์จะไม่รู้สึกเจ็บเลย แล้วก็ดึงออกทันที แล้วปักลงไปที่ก้นของมือสังหาร มือสังหารกลับแทงกรรไกรเข้าไปที่อกบิ๊กเกอร์ ไม่คิดว่าบิ๊กเกอร์จะยังไม่เป็นอะไร สุดท้ายบิ๊กเกอร์ก็เก่งกว่าฝ่ายตรงข้าม จัดการฆาตกรรมนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีฆาตกรอีกคนมาถือปืนจ่อพี่บอส โชคดีที่น้องชายกลับมาพอดี เลยจัดการฆาตกรคนสุดท้ายให้สลบไป พี่บอสเอาเชือกมัดคนร้ายไว้ แล้วก็หยิบอุปกรณ์สอบสวนออกมา ทำให้ฆาตกรกลัวจนสารภาพทุกอย่าง แน่และก็เป็นฝีมือของไอ้สามอย่างที่คิด พี่ชายใหญ่โทรไปหาคนที่สามโดยตรง คนที่สามตกใจมาก บอกว่าจริงๆแล้วเป็นพี่ใหญ่สั่งการ พี่ชายใหญ่ไม่เชื่อ เลยตัดสินใจไปหาพี่ใหญ่เพื่อยืนยัน เขาเลยปลอมตัวเป็นลูกน้องแฝงตัวเข้าไปในแก๊ง จับตัวพี่ใหญ่ พาไปที่ที่ไม่มีคนแล้ว ถามให้รู้เรื่อง อยากได้เงินของตัวเองคืน เจ้านายหน้างง ไม่รู้ว่าพี่บอสพูดอะไร ตอนนั้นน้องสามถือปืนโผล่มา ที่แท้ทั้งหมดเป็นกับดักของน้องสาม มันไม่ใช่แค่เอาเงินพี่บอส ยังอยากได้เงินเจ้านายอีก ได้สองเป้าหมายในครั้งเดียว จัดการทั้งสองคนให้ตายไป แล้วจัดฉากให้เหมือนพวกเขาฆ่ากันเอง จากนี้ไปเขาจะเป็นหัวหน้าใหญ่ ไม่นานภรรยาของพี่ใหญ่โบก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ บอกว่าพี่ใหญ่โบตายอีกแล้ว หนุ่มน้อยหน้าสวยได้แต่ตะลึง คราวนี้พวกเขาฉลาดขึ้นแล้ว ภรรยาตรวจสอบศพพี่ใหญ่โบอย่างละเอียด จริงๆ แล้วไม่มีลมหายใจและไม่มีชีพจรแล้ว แล้วก็เจาะจงขุดหลุมฝังศพให้ลึกมากด้วย พอพี่โบตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองติดอยู่ในโลงศพ คราวนี้ไม่มีทางออกจริงๆ แล้วตอนกำลังสิ้นหวัง ผมกับแฟนก็เอาจอบมาขุดหลุมศพ พวกเขาทดสอบคลื่นเสียงที่หัวหลุม ยืนยันว่าพี่ชายอยู่ข้างใน แล้วก็รีบขุดพี่ชายขึ้นมา มือพี่ชายเป็นตะคริวหมดแล้ว ถ้าช้ากว่านี้อีกหน่อย คงได้อยู่กับโลงศพจริงๆแล้ว พี่ชายโมโหมาก สาบานว่าจะฝังคนพวกนั้นที่ทำร้ายเขาให้หมด ภรรยาของพี่ชายฝันร้ายแล้วตื่นขึ้นมา รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย ลากไอ้หน้าหวานไปดูที่สุสานหน่อย ไปถึงก็เห็นว่า หลุมศพถูกขุดเป็นหลุมใหญ่ พี่โบหายไปแล้ว ทั้งสองคนตกใจจนขาอ่อน ยิ่งกว่านั้นยังถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจับได้อีก ถูกจับในฐานะโจรขโมยของในสุสานทันที น้องคนที่สามได้ยินว่าบิ๊กเกอร์ไม่ตายก็เลยตกใจทันที คิดว่าพี่โบจะมาเอาคืน เลยจ้างมือปืนราคาแพงไปสืบ และตั้งกับดักไว้ในห้องทำงานตัวเองด้วย พี่โบถือขวานไปเอาคืนให้สาม ไปถึงห้องทำงานดันไม่มีใครอยู่ ดูเหมือนจะย้ายหนีไปแล้ว แล้วก็บังเอิญไปเห็นเงินกองหนึ่งตกอยู่บนพื้น พี่โบคิดในใจว่ารวยแล้ว ทริปนี้ก็ไม่ได้มาเปล่าๆ สุดท้ายพอเจอเงินปุ๊บก็ดันไปเจอกับดักเข้า พวกเราต่อไปอย่าไปเก็บเงินที่ไหนมั่วซั่วเชียวนะ โชคดีที่พี่ใหญ่มีชีวิตอมตะ ก็เลยฟื้นขึ้นมาเร็วมาก เขาแน่ใจว่าไอ้คนนั้นต้องกลับมาดูกับดัก เลยไปนั่งรออย่างทรมานอยู่ในห้องทำงาน คิดอยู่แต่ว่าจะจัดการไอ้คนนั้นยังไงให้สะใจที่สุด เขาลองวิธีตายต่างๆดูทีละอย่าง ดูว่าแบบไหนเจ็บปวดที่สุด เก็บไว้ให้ไอ้สามใช้ ลองใช้เชือกแขวนคอดูแล้ว ดูเหมือนจะไม่ทรมานพอ ใช้ขวานฟันคอสิมันเลือดสาดน่ากลัวดี แต่ตายเร็วไปหน่อย ไม่ค่อยทรมานเท่าไหร่ ใช้ปืนล่าสัตว์ยิงหัวดีไหมล่ะ แต่พี่โบก็ไม่กล้าลองหรอก ถ้าเกิดรอดไม่กลับมานี่จบเลย พี่โบโดยไม่ตั้งใจ เห็นรูปตัวเองกับน้องเล็กบนโต๊ะ และรูปมือปืนอาชีพด้วย เขาจึงรู้ว่าไอ้สามจ้างมือปืนเก่งๆ มาจะลงมือกับน้องเล็ก รีบวิ่งกลับไปเตือนเขา พี่โปเพิ่งเจอครอบครัวของเสี่ยวซิง นักฆ่าก็ยิงพี่โปตายเลย เสี่ยวซิงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ดันไปยืนอยู่ในจุดที่มือปืนเล็งเป้าไว้พอดี โชคดีที่พี่โปบังไว้ให้ ทำเอานักฆ่าตกใจตัวสั่นเลย ทุกคนเลยรีบหนีกันใหญ่ พี่โปใช้ความสามารถที่ไม่ตายเป็นกำบัง ช่วยกันให้ทุกคนหนีไป มือสังหารพบว่าพี่บอสยากที่จะฆ่ามาก เลยเปลี่ยนมาใช้ปืนไรเฟิลซุ่มยิงบาเรต พี่บอสฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พบว่าตัวเองอยู่ในห้องสีขาวล้วน นึกว่าตัวเองมาถึงสวรรค์แล้ว เขาถามลุงที่เดินผ่านไป นี่คือสวรรค์หรือเปล่า นี่คือห้องอาบน้ำของคนบ้า ชั้นสองต่างหากที่เป็นสวรรค์ ข้าลงมาจากชั้นบนเพื่ออธิบาย ว่าเพื่อหนีมือสังหาร พวกเขาจึงซ่อนตัวอยู่ในศูนย์อาบน้ำในชนบท ตอนเย็นทุกคนจัดปาร์ตี้ฉลองที่พี่ชายบกฟื้นขึ้นมา แล้วมือสังหารก็ตามมาอีก ยิงใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ตอนที่มือปืนเปลี่ยนกระสุน พี่บอสให้ทุกคนวิ่งหนีทางประตูหลัง และพี่บอสก็ล่อมือปืนเข้าไปในป่าเอง เตรียมตัวสู้ตาย มือปืนยิงแม่นมาก พี่บอสโดนยิงล้มลงอย่างรวดเร็ว มือปืนรู้ว่าพี่บอสฆ่ายาก เลยขึ้นไปยิงถล่มแบบไม่ยั้ง พี่เคอปอฟื้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ มือสังหารเปลี่ยนแมกกาซีนยังไม่ทันเสร็จก็ลุกขึ้นสู้แล้ว มือสังหารนี่เก่งจริงๆมังกรตาบอด ไม่กี่ทีก็ล้มพี่เคอปอลงได้อีกแล้วมังกรตาบอด พี่เคอปอสู้ไม่ได้ต้องวิ่งหนีมังกรตาบอด วิ่งมาจนถึงริมหน้าผามังกรตาบอด ข้างหน้าไม่มีทางไปแล้วมังกรตาบอด มือสังหารยิงต่ออีกชุดมังกรตาบอด พี่โปตกน้ำลงไปในทะเลสาบข้างล่าง กลางดึกเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งไปฉี่ที่ริมแม่น้ำ แล้วก็พบศพพี่โปพอดี พี่โบนอนค้างคืนในเต็นท์ที่บ้านเด็กชาย รุ่งเช้ากำลังจะออกเดินทาง พ่อของเด็กเตือนว่าในป่ามีกับดักล่าสัตว์เยอะแยะ เลยให้แผนที่พี่โบมาเส้นทางอ้อม แต่พี่โบคนฉลาดนี่ดูแผนที่ไม่ค่อยเข้าใจ จู่ๆเขาก็เห็นเนื้อวางอยู่ข้างหน้า เดินไปข้างหน้าต้องมีกับดักแน่ๆ เลยเดินอ้อมไปข้างๆ สุดท้ายก็ตกหลุมพรางอยู่ดี เกือบโดนไม้แหลมแทงหัวแล้ว พี่โบบ่นพึมพำ กับดักนี่ทำได้ห่วยจริง ฮ่าฮ่าแต่พอเงยหน้าขึ้นไป อ้าว พี่โบถึงกับรู้ตัว ไม้แหลมข้างล่างตรงเป้าหมายพอดี ทำให้เขาขยับไม่ได้ พี่โบฟื้นขึ้นมาหลายรอบแล้ว แต่ก็หนีกับดักไม่ออก สุดท้ายก็เป็นนายพรานที่เข้ามาช่วยเขาออกไป นายพรานพาเขากลับบ้านเตรียมผ่าตัด พี่โบพยายามอธิบายว่าตัวเองไม่เป็นไร สุดท้ายพี่โบเต้นให้ดูถึงได้ปล่อยตัว พวกเราหลบอยู่ในบ้านชาวบ้าน คิดว่าฆาตกรจะหาไม่เจอ แต่สุดท้ายก็ยังตามมาจนได้ ในเวลาที่ทุกคนสิ้นหวัง พี่โบถือปืนล่าสัตว์โผล่มา ตอนทุกคนกอดกันอยู่ ฆาตกรก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ที่แท้เขาก็ใส่เสื้อกันกระสุนอยู่ ปืนล่าสัตว์นี่พลังทำลายต่ำเกินไปยิงไม่ทะลุเลย พี่โบล่อฆาตกรออกไปข้างนอก ทั้งสองไล่ล่ากันไปมาในป่า พี่โบวิ่งไม่ไหวแล้ว หันหลังเตรียมสู้สุดใจ พี่โบใช้ความสามารถอมตะยั่วโมโหฆาตกรสารพัด ฆาตกรทนไม่ไหวแล้ว สุดท้ายก็ติดกับที่พี่โบวางไว้ มือสังหารติดกับดักหนีบ เจ็บปวดอย่างที่สุด พี่โบใช้จังหวะนั้นเตะเข้าไปเลย สุดท้ายพี่โบก็จัดการมือสังหารได้สำเร็จ แต่ตัวเองก็อ่อนแรงมาก หมดสติและเลือดไหลไม่หยุด เหมือนจะเสียความสามารถอมตับไปแล้ว ทุกคนรีบขับรถพาไปส่งที่คลินิกส่วนตัว ขณะที่การผ่าตัดของพี่ชายกำลังดำเนินไป น้องชายคนสุดท้องก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และถูกนำส่งมาที่คลินิกแห่งนี้เช่นกัน จำเป็นต้องได้รับการถ่ายเลือดเพื่อรักษาชีวิต เนื่องจากคลินิกไม่มีธนาคารเลือด ด้วยความจำเป็นแพทย์จึงนำเลือดของพี่ชายไปให้กับน้องชายคนสุดท้อง พี่ชายตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงคืน และพบเห็นน้องชายคนสุดท้องอยู่บนเตียงข้างๆ ขณะที่เขาเตรียมจะฆ่าศัตรูของเขา น้องสามตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทั้งสองคนจึงเริ่มต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายพี่โบก็ชนะ ฆ่าน้องสามตาย พี่โบคิดว่าในที่สุดก็ได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว แต่ไม่ทันไรน้องสามก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ที่แท้เป็นเพราะการให้เลือด น้องสามแย่งความเป็นอมตะของพี่โบไป ทีนี้ไอ้คนเล็กมันบ้าคลั่งไปเลย ต่อยพี่ใหญ่ซะเละเลย กำลังจะฆ่าพี่ใหญ่พอดี พวกเราก็วิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธ ไอ้คนเล็กไม่กลัวเลยสักนิด แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา ลูกน้องของไอ้คนเล็กกลัวพี่ใหญ่จะโดนรังแก เลยอุ้มระเบิดเข้ามา พี่สามพูดไม่ออกเลย บอกให้มันถือให้แน่นๆอย่าให้มือสั่นนะ แต่ไอ้คนนี้มันดันจามซะนี่ ระเบิดเลยตกพื้น ทุกคนต่างวิ่งหนีกันจ้าละวัน พอทุกคนหันกลับมามองอีกที ถึงรู้ว่าระเบิดนั่นมันปลอม พี่สามก็เลยรอดตาย เพราะมีชีวิตอมตะกำจัดหัวหน้าแก๊งทั้งหมดในพื้นที่นั้นไป แล้วก็ขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งใหญ่คุมพื้นที่นั้น บอเก๋ไม่ยอมแพ้ในการแก้แค้น เขาแอบไปที่หน้าบ้านของอาเซียกำลังจะงัดประตู ก็ถูกตำรวจจับได้คาหนังคาเขา ที่แท้ตำรวจจับตาดูพวกเขามาตั้งนานแล้ว บอเก๋ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำ เขาช่วยตำรวจจับไอ้สามได้ แล้วก็ไปมอบตัวได้ ความจริงใจของพี่โบทำให้ตำรวจใจอ่อน พวกเขาส่งน้องใหม่ไปดึงดูดความสนใจของพวกมาเฟียที่ประตู แรกๆพวกมาเฟียก็ไม่สนใจ จนกระทั่งน้องใหม่งัดไม้ตายออกมา มีคนมาอยู่ที่ประตูรีบไปจับมันเลย พี่โบกับอีกคนจึงฉวยโอกาสแอบเข้าไป จัดการบอดี้การ์ดคนสนิทของเจ้านายใหญ่คนนั้นได้แล้ว แต่พอเข้าไปดู ผมถูกเจ้านายใหญ่คนนั้นจับเป็นตัวประกัน จังหวะสำคัญ แฟนผมขับรถพุ่งเข้ามา ช่วยผมออกมาได้ เหลือแต่พี่ชายกับตำรวจ ร่วมมือกันจัดการเจ้านายใหญ่คนนั้นได้สำเร็จ จะหาเชือกมาผูกมันไว้ ไม่คิดว่ามันจะฟื้นเร็วขนาดนี้ ในขณะที่พวกเขาไม่ทันระวัง ก็เลยยิงพวกมันไป2 คน 122 pp จังหวะสำคัญ แม่ของข้าพเจ้ามาช่วยทันเวลา จัดการพี่สามให้ตายคาที่ แต่พี่ใหญ่โดนยิงเข้าจุดสำคัญ แล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีก ทุกคนจึงต้องร่ำให้ส่งเขาไป จัดงานศพให้พี่โบ ถ้าพักผ่อนเต็มที่แล้วก็รีบลุกขึ้นมาเถอะ ข้ายังรู้สึกว่าถ้าพี่โบพักผ่อนเต็มที่แล้วก็จะฟื้นขึ้นมาได้ แม้กระทั่งชาร์จแบตมือถือเต็มแล้ว ให้พี่โบไปเลย ขอบคุณพี่โบครับ ทุกคนกำลังจะไปกันแล้ว คุณแม่ของเสี่ยวเซิงก็รับโทรศัพท์ โทรมาหาฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้โทรไปนี่นา งั้นใครโทรมาหาฉันเนี่ย พี่โปวุ่นวายไปทั่ว ถึงแม้จะไม่ได้เงินและมีกลับคืนมา แต่ก็ยังเป็นที่อิจฉา เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่เงิน แต่เป็นเพราะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา สิ่งที่เจ๋งที่สุดก็ไม่ใช่ร่างกายที่ไม่ตาย แต่เป็นเพราะมีคนที่ยอมขุดหลุมฝังศพให้เขา และรักษาบาดแผลให้เขา ถ้าคุณก็มีเพื่อนที่จริงใจกับคุณแบบนั้น มันคงจะเจ๋งกว่าการมีร่างกายที่ไม่ตายเสียอีก